ครับผมมาต่อกันเลยนะครับ หลังจาก เมื่อสักครู่นะครับ เล่นอาร์เจนตินากับเยอรมนีไปแล้วนะครับ ซึ่งสามารถพลิกกลับมาชนะเยอรมันเยอรมนีมาได้นะครับ หลังจากที่ตามอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไปครับ ก็แนะนำกันมาอีกแล้วครับ อ่า ต้องจะเป็นทีมไหนไม่ได้ครับ ของตัวแทน เอ เอฟ ซี ครับที่ไปแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League ของประเทศไทยครับ นี่ครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับปราสาทสายฟ้าครับ แต่ว่าขอมาให้เจอกับ บาร์เซโลน่าครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมยากอีกแล้วนะครับของผมนะครับ ซึ่งเล่นไปด้วยแล้วก็พากไปด้วยนะครับ มาดูตัวผู้เล่นของฝั่งบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ และผู้รักษาประตูนะครับศิวรักษ์นะครับศิวรักษ์นะครับเป็นผู้รักษาประตูครับ อ่านฤนฤบดินทร์นะครับชิติพัฒน์ อัญญาอันเดสอันเดสซูเนสนะครับกรวิทย์นะครับ ก็มีกองกลางมี ธีรทรนะครับ สุชาว โกซุกินะครับกองหน้ามีประกิต ติโอโก้แล้วก็กิลเบโตนะครับ ซึ่งถ้ารายชื่อคนไหนที่ผมพากผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ เราทำท่าโหลดแผนที่จริงก็ไม่อะไรแล้วครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้หน่อยๆนะครับ ก็ยังอยู่คงเดิมนะครับ มาชมเกมนี้กันดีกว่าครับ ถ้า จะเล่นให้ดีสุดนะครับ ผมไม่อยากให้ทีมไทยของเราต้องทีมทีมบุรีรัมย์ต้องแพ้บาร์เซโลนาครับแต่จะสู้เต็มที่ครับ ถ้าไม่ไหวไงก็อย่าว่ากันนะครับผม เชิญชมได้เลยครับ ต้องบอกนะครับว่าความยากง่ายนี้เป็นระดับซูเปอร์สตาร์นะครับ ไงก็ลืมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่ ครับสวัสดีครับ อยู่ที่สนามจูเวนตุสสเตเดียมครับ วันนี้นัดพิเศษอีกแล้วครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับบาร์เซโลนาครับผม เกมในการเล่นมาดูครับทั้งสองทีมครับ สุชาวครับกัปตันทีมของทางด้านบุรีรัมย์ครับ เจอกับอิเนสตาครับ วันนี้มาดูว่าการตัดเกมระหว่างทั้งสองคนนี้จะทำได้ดีหรือเปล่าครับ กองเชียร์นี่เฝ้ารอนัดนี้มานานครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำคู่นี้มานะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับบาร์เซโลนาครับใน PES สองพันสิบหก ซึ่ง อ่าอ่าบุรีรัมย์เนี่ยจะได้ลิขสิทธิ์นะครับอยู่ในของ PES สองพันสิบหก ด้วยนะครับ ต้องอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนัดพิเศษครับที่มีโอกาสได้พบเจอกันครับหนึ่งในทีมที่สุดยอดของไทยพรีเมียร์ลีกทีมหนึ่งครับ พบกับบาร์เซโลนาครับหนึ่งในทีมที่สุดยอดของยุโรปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากครับ เราจะรู้ว่าผลเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับ เล่นภายใต้ความกดดันนะครับ เล่นด้วยแล้วก็พากไปด้วยครับ โดย Keng Pc Gamer นะครับผมต้องบอกว่า สามกองหน้าของเราเนี่ยเจอกับ เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ผมจะเล่นยากมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะพยายามสู้เต็มที่นะครับ ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยอย่ากดกันนะครับ <laughs> โอเคครับ บุรีรัมย์จะได้เขียนเริ่มเกมก่อนเดี๋ยวโก้ให้กับเกบาโต้ ต้องบอกว่าไอวินที่ชอบนี่ทำทีมขึ้นมาได้ยอดเยี่ยมครับ บุรีรัมย์ขึ้นมาก่อน ให้มาที่นฤบดินทร์ตัดมาได้ครับนฤบดินทร์ วันนี้ยิงเองเลยครับยัดใส่เข้าไปบาโวต้องเซฟมา บาร์เซโลน่าได้บอลจะสวนกลับเร็วครับต้องลงมาให้ทันครับ ถอยถอยกลับไปเร็วครับประคองเนย์ม่าไว้อยู่แล้วขึ้นมาจอร์ดี้อาว่าให้มาที่เนย์ม่า ไปถึงมือของศิวรักษ์ครับ ให้สั้นๆชิติพัฒน์ โอ้ไปคืนไปนี้คืนไม่ดีครับแล้วเนย์ม่าขึ้นมาอย่างนี้ยิง หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พลาดอย่างนี้ครับง่ายดายครับให้กับเนย์ม่าครับวิ่งอ้อมประตูไปเลยครับยิงเข้าโอ้โหมาดูครับลูกนี้จังหวะ โอ้โหเจตนายังไงครับดูคืนอย่างนี้ โอ้คืนแล้วมันแป๊กครับนั่นแหละครับไปเสียให้กับเนย์ม่าแล้วก็ไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ลงไม่ทันครับ หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับบาร์เซโลน่าขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปครับนาทีที่สี่เท่านั้นครับ มาสู้กันใหม่ครับลงมาได้ เดียโก้ไม่ผ่านครับเดียโก้ซันโต เนย์ม่านี่ครับเขามีความเร็วกว่าครับดูจ่ายทะลุช่องมาอีกแล้วครับสุชาวเจอกับอิเนสตาหลอกสองอูดูว่าผ่านมายังก็เดินผ่านไป โอ้โห จะสุดยอดอะไรขนาดนั้นครับ ลากิติส เบียดสู้ไม่ได้ครับโอ้ต้องต้องระวังครับต้องระวัง คืนครับสุรัตน์ คืนนี่คืนยากไปหน่อยครับตั้งเกมไม่ได้ครับบุรีรัมย์ เดโก้ ให้มาที่ทางด้านซ้าย สุรัตน์คืนครับ เดโก้ ชิงกันสวยครับจังหวะนี้ เราวิ่งไปโอ้ไปแย่งกันเองครับดูครับโอ้โห เอเสียโอกาสดีๆครับตอนเกมขึ้นมาได้ ปีเก้กับไปพลาดท่าครับเมื่อสักครู่โอ้กล้าเล่นครับกล้าเล่นบุสเกส อิเนสตาให้กับลากิติช เอมา หลอกครับแล้ว นี่ครับลากิติช ให้ลุยชอนกับลุยโซเลสจังหวะนี้รอจังหวะไปชาครับโซเลส เอาแย่งได้ เอาครับยังไงครับจังหวะนี้เห็นแล้วครับงัดมาให้ไก่เลยครับจังหวะนี้ โซกิ ดึงหลอกแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหไปติดปีเก้ครับ ไอ้โซกิจังหวะนี้โอกาสของที่ดีของบุรีรัมย์ครับเข้ามาในกรอบเขตโทษได้แล้วครับเปิดลูกนี้ โซกิขึ้นมงยังไงไม่เห็นบอลครับเมื่อสักครู่มาครับสวนกลับเร็ว ยังยังได้อยู่แย่งมาได้ คือวิโซกิ งานให้ครับแล้วกิบาโตยิงอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอครับกิบาโตโอ้ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทำได้ครับจังหวะนี้นี่ครับต้องเรียกเพื่อนมาเลยครับกิบาโต โอ้โหครับ เอเสียประตูแต่ว่าก็ได้กลับมาเร็วครับโอ้ไปถ่ายรูปอีกแล้วครับโอ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตีเสมอบาร์เซโลน่าได้ครับ โอ้ต้องชื่นชมครับจังหวะนี้นี่ครับไปพยายามที่จะ แย่งบอลมาได้ครับ แล้วก็ให้มาครับแล้วโอ้ต้องชมครับเตียโกชิปมาให้ผ่านมัสเคโน่ได้แล้วเกี่ยวบอลลงแล้วก็ยิงง่ายๆครับเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตีเสมอบาร์เซโลน่าได้แล้วครับ นาทีที่สิบสี่ครับ หรือว่าเราจะนึกถึงประตูที่เสียไปครับที่ให้กับเนย์ม่าเล่นง่ายไปครับลูกนั้น โอ้เป็นสัญญาณที่ดีครับของการกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ให้มาครับต้องระวังครับต้องอย่าเข้าบอลพรวดใจเย็นครับนิ่งๆสั้นง่ายๆ ให้มาโอ้โหไม่รู้กันครับจังหวะนี้ ดิโอโก้ซันโต ประกิต อืมสุรัตน์อ่านเกมรอครับจังหวะนี้ อันเดสซูเนสที่มาที่ชิติพัฒน์ ที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ บุรีรัมย์ก็ไม่เร่งเกมครับว่ารู้ speed ตัวเองครับว่า เป็นรองครับ อืมแต่ว่าไปจ่ายอย่างนี้พลาดอีกแล้วครับ โอ้แล้วตัดมาอย่างนี้เนย์ม่าถึงอีกแล้วครับโอ้ดูความเร็วของเนย์ม่า ต้องระวังครับเข้าเพื่อนไม่ได้ ส่งมาอย่างนี้ยิงโอ้โห ศิวรักษ์เซฟไว้ได้ ว่างเร็วทันทีครับไปที่ สุรัตน์ สุรัตน์ให้กับปกิจคือที่สุรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับดูชิงกันเอาปลูครับสุรัตน์สุรัตน์มาเอง ยังไงครับไม่มีใครเข้าแล้วจะยิงโดนแซะไม่ฟาวครับโอ้โหดูดูบุรีรัมย์ช่วยกันอิเนสตาโอ้โหโยกหลอก โอ้นฤบดินทร์เจอกับเนย์ม่าครับจะล้มลงครับความแข็งแกร่งดูให้มาอย่างนี้หลุดมาอีกแล้ว เนย์ม่า ต้องพยายามเข้าให้ถึงครับทำชิ่งอีกแล้วครับหนึ่งสอง เนย์ม่าโยกหลอกไปได้แล้วหลบหลบ ดูครับต้อง จะส่งได้ไหมโดนแซะจากข้างหลังไม่ฟาวครับลูกนี้ดูดูจังหวะโอ้เนย์ม่าผ่านมา ใจเย็นครับบุรีรัมย์โอ้หายใจไม่ออกหายใจคอไม่ทันครับต้องสิวรักษ์ต้องบอกเพื่อนใจเย็นๆครับ ข้ามมา สุรัตน์ ประกิตไอ้สวยครับจังหวะนี้เล่นกันโอ้ไปเล่นยากครับเทียทอน เสียให้กับเนย์ม่าอีกแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นมาทางด้านสายยิงครับเนย์ม่าแล้วเซฟคืนมาโอ้ยคืนอย่างนี้หวาดเสียวครับ โอ้บุรีรัมย์ไม่ดีครับจังหวะนี้ส่งบอลมาไม่ดีข้างหน้าบาร์เซโลน่าจะทำประตูขึ้นนำให้ได้โอ้ดู basic ของเนย์ม่าครับเอ เทคนิคนี่เหลือหลายครับมันมีชิติพัฒน์อยู่ครับประคองไว้อยู่ หัวยาวขึ้นมาครับ ถึงหรือเปล่าครับปากิจขึ้นมงได้ดี ชิปเร็วให้กับ ติโก้โอ้ต้องมงทิ้งออกมาก่อนครับทางด้านมาเซราโดเกือบเสียโอกาสนี่ครับความขยันของติโก้ ครับบุรีรัมย์ ธีรทร ธีรทรเข้าในมา โยกหลอกไปได้แล้วธีรทรยิงเองจังหวะนี้โอ้โหชนเสาไปโอ้โหบุรีรัมย์ครับ มันมันน่าจะได้ครับสักครู่เสียโอกาสไปเลยครับโอ้เรื่องยิงของธีรทรไปชนเสา เราตั้งเกมขึ้นมาดีครับคืน นฤบดินทร์ไม่ทันครับลงต่ำโดนเช็คล้ำหน้า อาว่า โอ้ต้องระวังมาเซียโนไปเล่นช้าครับต้องบีบกดดันเร็วครับไปซิ่งเร็ว ไปซิ่งอย่างนี้ครับกดดันตามไปกดดันมาเซียโนไปคืนเร็วครับบูสเกตเกือบเสียครับ โอ้มีแรงขึ้นขึ้นมาครับตีเสมอได้ เมสซี่ต้องระวังคนนี้ครับมีความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่ต้องห่วงแล้วครับระดับ world class ไปแล้วครับเมสซี่ มาที่อีเดซ่า อีโซเลสใส่มาที่เนม่าเนม่าคืนไปที่โอ้ดูครับต่อบอลสองสามจังหวะแล้วหลุดขึ้นมาครับเมสซี่ เจอกับ ตามไปมาครับสุรัตน์ โซกิ ให้เข้ากลางมาครับ ดึงไปครับทางด้านซ้ายกลับขึ้นมาก่อน จ่ายเย็นๆครับไปเย็นอย่าขึ้นเร็วมากครับ สวยครับจังหวะนี้ ผ่านมาสวยครับนฤบดินทร์รออยู่แต่ว่าไม่ให้ครับให้กับ เดโก้หลอกตรงนี้โดนเสียบแล้ววิ่งมายิงอย่างนี้ครับโอ้โหไม่ได้ครับ แหมกิลเบอร์โต้แกวิ่งมาใส่ด้วยซ้ายครับดูดูครับโดนจังหวะนี้โดนโล่ล้มฟาวล์แล้วมาดูจังหวะโอ้โดนที่บอลทำให้ฟาวล์นะแล้วกิลเบอร์โต้ครับคนนี้เลยครับ วิ่งมายิงโอ้โหเกือบจะยิงซื้อสอนกับตัวเองครับบาโวนี่ต้องออกแรงพุ่งเลยครับ โอ้เกมนี้นาทีที่สามสิบหกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนา มงมาได้ดีครับคืนไปก่อนครับซูเชา กลายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าครับสวยครับจังหวะนี้ให้มา คืนครับคืนอืมกิเบโตไม่ถึงบอล บูเจให้กับลากิติชไปที่อาเวส อาเวสเล่นสั้นกับเมสซี่ ต้องระวังกับเมสซี่นี่มีความเร็วโอ้ดูเข้ามาครับ อาเวสเมสซี่จ่าย killer pass มาต้องคืนครับต้องคืน ดูครับพอถึงผู้รักษาประตูเราไม่โดนไล่ครับ ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เราขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับเพราะว่าเรา ตัวผู้เล่นเราจะมีความเร็วสู้ไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ให้มาครับ โดนสไลด์แบบนี้อีกแล้วครับทุกครั้งแล้วเวลาที่เลี้ยงบอลแล้วมันไม่ติดเท้าครับโดนสไลด์ โอ้โหบาร์เซโลนาก็ขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับความขยันของนี่ครับผมโอ้ดูให้มาอย่างนี้ อาเวสสูขึ้นมาเจอกับชิติพัฒน์ชิติพัฒน์ช่วยได้ไหมเซฟโอ้โหสิวรัตน์ อ่าครับ นฤบดินทร์ต้องเลี้ยงขึ้นมาให้เร็วที่สุดก่อนครับ เข้ากลางไปก่อน ดิโก้นี่ครับวิ่งเบียดกับมาสเกลาโนแล้วเข้าใจกันหรือเปล่าแล้วโอ้ดูครับลูกนี้ไม่ไม่ได้ฟาวล์ครับโอ้โหไปเกี่ยวกับบาโบ ไม่หวังจะ เมื่อสักครู่จังหวะจะวิ่งได้แต่ว่าไปไปติดบาโบครับ เนี่ยลูกเปิดแล้วไอวิ่งแข่งกับมาสเกลาโนก็เป็นจุดอ่อนของกองหลังบาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนานี่จะมีปัญหา เดี๋ยวลูกครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนา
Ladies and gentlemen, please give your support to our Better Stadium Fund.
มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ โอ้ต้องบอกว่า เกมนี้นี่ก็ทำได้ดีครับหน้าที่ของ ปราสาทสายฟ้า บาร์เซโลนาต้องเพิ่ม speed บอลขึ้นเยอะเลยครับครึ่งหลัง ต้องระวังคนนี้ครับเมสซี่มีความเร็วครับต้องเอาให้อยู่ครับต้องตามเบียดให้ได้สวยครับ สุเชา สุเชาขึ้นมาสวยครับตอนนี้ให้ไป สายไปติดสุรัตน์ เกือบเล่นผ่านครับปีเก้ ลูกบดินยังนิ่งอยู่ครับดูสวยครับไทย ขอไปครับบุรีรัมย์ โอ้โหหลอกจังหวะนี้งัดมาให้ถึงหรือเปล่าครับโอ้ยเดียโก้ โอ้ต้องเตะทิ้งครับบาร์เซโลน่า แหมเมื่อกี้มันจังหวะไม่ดีครับแต่ว่าก็ไม่เข้าใจกันครับกองหลังทุ่มไปไม่มีใครอยู่ด้านหน้า เปิดมาเลยครับติด ยังได้อยู่เข้ากลางมาครับที่ธีรทรโอ้โหแล้วดูจังหวะล้มโอ้โห แหมไปโดน สปีดที่ขาอ่อนไปเลยครับแต่ว่ายังได้อยู่ พอสวยไว้ติด ออกไปครับจังหวะนี้ได้ทุ่มต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้ดูกีบาโต้ให้สั้นๆ ที่มาครับจังหวะนี้ กีบาโต้ เล่นมาจังหวะนี้งัดมาให้ครับโอ้ยติดปีเก้แล้วปีเก้ไปเล่นช้า ยิงลูกนี้โอ้โหบาโวเซฟได้ครับโอ้โดนโดนเข้าข้างหลังกลับกันไม่เป็นไรครับเล่นต่อโอ้โหจังหวะปะทะนี่เราสู้ไม่ได้ครับ ผู้เล่นสูงใหญ่ของบาร์เซโลนา โอ้มาแล้วครับเนย์ม่าร์ดูแทงจังหวะนี้สุรัตน์อ่านเกม ก็แต่ว่าก็เสียบอลง่ายไปหน่อยครับ โอ้โหไปช้าแล้วครับต้องให้เร็วทันทีครับสุชาว ลูโก้ตีโอโก้ไว้ไม่ถึงครับบราโวต้องรีบวิ่งมา แต่ตอนนี้เกมเปิดแรกกันแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สู้เต็มที่ครับอยู่กับความขยัน ลูกนี้ให้ตัดหลังมาเลยครับ ติดมาเซียลาโน่ เดี๋ยว pressing อย่างนี้กดดันครับไปกดดันผู้เล่นของบาร์เซโลนาให้ต้องรีบออกบอลเร็วขึ้น แย่งมาได้ครับ สุรัตน์ โอ้ดูเสียบแบบนี้ไม่ฟาวอีกเลยครับโอ้มัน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 แปลกๆครับ แล้วเสียบอลอย่างนี้แล้วครับจังหวะนี้ เข้ากลางไปครับธีรทร โดนสไลด์แล้วไม่เป็นไรก็สินบอกเล่นต่อไปงัดมาให้ครับจังหวะนี้ขึ้นมา จีโก้บอลเล่ที่ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับสองหนึ่ง ไม่ไม่ต้องวิ่งว่าสนามนี่หนึ่งครับโอ้ย เดียโก้ครับยิงขึ้นนำไปแล้วครับโอ้รอมานานครับเดียโก้ซาโต้ครับนี่ครับ สะใจครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เสื้อทำได้เหมือนมากครับ โอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้ครับเป็นจุดอ่อนที่บาร์เซโลนาต้องระวังครับเพราะว่าเดียโก้รูปร่างสูงใหญ่ครับ แล้วไป ดูครับคนที่ประกบก็คือปีเก้แต่ว่าแกวิ่งแซงมาร์เคโนเสียตำแหน่งไปแล้วครับลูกนี้ต้องชมครับเอาบอลแล้วยิงโอ้โหวาโวจะไปเป็นมุมแล้วเสียตำแหน่งเลยครับ เอาเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับเกมนี้โอ้โหนาทีที่ หกสิบครับ สองต่อหนึ่งครับ ต้องบอกว่าระวังลูกชิปข้ามหัวให้ดีครับมาเซโลโนไปพลาดแล้วครับจังหวะนี้ ลากิติส ต้องบุกครับบาร์เซโลนา ให้มาจังหวะนี้เนม่าหลุดขึ้นมาเอ้ายังไงครับเดียวๆแล้วยิงโอ้โอ้โหไม่เข้าครับเนม่า ต้องอวยเพื่อนเลยครับศิวรักษ์ต้องบอกว่าโอ้โหจังหวะนี้หลุดมายังไงครับเนม่า ดูครับโอกาสโล่งๆครับสำหรับโอคาสนี้ต้องไม่พลาดครับยิงมันไปโอ้ติดสายก้อยครับเนม่า ถือว่าเป็นโชคดีของบุรีรัมย์ครับ แต่ยาวขึ้นมาศิวรักษ์ เดโก้ขึ้นมงไม่ถึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ให้มาที่ประกิตทันไหม ตามไปไล่บอลได้แย่งได้อยู่ครับเปิดเข้ามาลูกนี้ ตีโก้โมงโอ้โหมันเซฟได้ไงครับบาโวโอ้โหเกือบเป็นลูกที่สามครับ บุรีรัมย์ หลอกสวยครับโยนครั้งหนึ่งมาครับตีโก้ โอ้ไปช้าแล้วครับติดมาเซียลาโน่ ครับต้องตามในมาให้อยู่ครับไปสไลด์อย่างนี้ ช่วยกันดีครับนฤบดินทร์ให้สวย สุดเชา ที่เลโก้เกี่ยววันไม่ถึงครับจังหวะนี้ มาเซียโนไปเล่นไปกล้าเล่นครับกล้าหมุนบอลรอ อีเดซ่า ต้องช่วยกันให้ดีครับอย่าเสียสมาธิครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เกมนี้สำคัญอีกแล้วครับ อืมชิงมา อันนี้เกมความยากระดับซูเปอร์สตาร์ครับแทงมาดูครับตามความเร็วไม่ทันแล้วโซเลสหลุดเดียวอย่างนี้ครับยิงชนเสาซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โหสองประตูต่อสองไปแล้วครับหลุยส์โซเลสยิงอย่างนี้ ไม่ออกการเซ็งนิดนึงครับเพราะว่าตามไม่ทันครับวิ่งตามไม่ทัน ครับหลุยส์โซเลสยิงลูกนี้ นี่ครับจังหวะให้แล้วมัน speed ตามไม่ทันครับรู้ว่าจะจ่ายแต่ว่าตามไม่ทันครับ โอ้ครับแรงเบียดนี่สู้ไม่ไหวครับโซเลส speed มาแล้วก็ยิงลูกแรกชนเสาครับ แล้วก็กระดอนมาหาครับซ้ำเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนา โอ้จะต้านทานไหวหรือเปล่าครับเวลาเหลือเยอะครับผมก็จะพยายาม สู้เต็มที่นะครับ โอ้โหนี่หยอกหลอกสวยครับ โอ้จังหวะเข้าบอลก็แรงปะทะนี่สู้ไม่ได้ครับ แต่ว่าไปเล่นยากครับจังหวะนี้ แล้วยังไงครับให้ตรงนี้ได้ฟาวครับ โอ้โหครับตรงนี้คิวบาโต้ไปโดนแซะจากข้างหลังครับแล้วเป็นฟรีคิกลูกสำคัญครับ จะทำได้หรือเปล่าครับ คิวบาโต้ยิงเองลูกนี้ โอ้โหติดกำแพงครับ ปล่อยให้เป็นลูกเตะมุมครับตามไปแต่ว่าไม่ได้ ลูกเปิดของ ชิบาโต้เปิดขึ้นมาขึ้นโมงไม่ได้จังหวะนี้เคลียร์มาไม่ดีครับนฤบดินทร์เจ็บได้ ดึงเข้าใน โอ้เราไปส่งงี้ไม่ดีครับ หนีมา หนีมามีความเร็วนี่ต้องต้องตามประกบดีๆครับตรงนี้ไม่ฟาว ธิติพัฒน์ จะตามมาเก็บบอลคือครับเนม่าไม่ได้ ครับเปลี่ยนแกนมาบ้าง สู้สุดหัวใจครับวันนี้แต่ว่าปีเก้มาอ่านเกมได้ทันครับ แต่ได้เปิดยาวขึ้นมาบาโว เจอกับเมสซี่แต่ว่าใช้ความสูงครับให้เป็นประโยชน์ โอ้ไปช้าครับสุกิ กับประกิตขยันนะวันนี้ขยันมากครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด โอ้เป็น สกอร์นี้ก็ยังมีหวังครับทีม ขึ้นมาสวยครับนฤบดินทร์เติมขึ้นมาจังหวะนี้รออยู่ครับเจโก้ไม่ถึงครับจะงัดให้ โอ้ไปจ่ายอย่างนี้เนสตาเห็นเนย์ม่าร์แล้วครับจะพลิก ไปทางซ้ายครับเนย์ม่าร์ต้องโดนประกบ ดูครับว่าวิ่งจะวิ่งแซงมาได้ครับเนย์ม่าร์โอ้โหตามไม่ทันครับ อย่างมิวนี่มาช่วยอยู่ ดูจังหวะนี้ได้ครับเจทรบุญมาทัน ธีรทร จ่ายมาอย่างนี้ถึงอยู่ครับ แล้วสวยครับเติมขึ้นมา โอ้ไม่รู้กันครับจังหวะนี้ คือหลังครับปีเก้เป็นของไว้อยู่ อาเวส โอ้เมสซี่ทำชิงครับต้องระวังครับด้านข้างไปช้าครับ ให้สวยจังหวะนี้งัดให้ ขึ้นมาครับกีเบโต้โอ้โหไม่ถึงครับกีเบโต้ มาเซียโนขึ้นมานี่เกือบเสียตำแหน่งไปแล้วครับ นาทีที่แปดสิบเอ็ด ครับโซกิเจอกับอาเวส ไปแซะอาเวสแต่ว่า เมสซี่น่าได้ทุ่มครับ เมสซี่เมสซี่โดนแซะไม่ฝ่าครับจังหวะนี้ให้มาที่ประกิตประกิตหลอกข้างในแล้วตัดเข้ามาเจโก้วนหลอกปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับเฮ้ โอ้ต้องดูครับให้แล้วไปไม่ไปวนไปวนนี่ครับพลิกบอลแล้วโอ้หลอก จะยิงครับหนีปีเก้มาได้แต่ว่าหนีบุสเกตมาได้แต่ว่าไม่เข้าครับลูกนี้ เตียโก้ ทำไปแล้วครับหนึ่งประตูกับเจเปโต้ ขึ้นมาครับ บุรีรัมย์ขึ้นโมงต้องใจเย็นครับเกมนี้ต้องระวังเนย์ม่าร์มาครับข้างหลัง สวยครับจังหวะนี้ให้เร็ว โอ้แล้วสไลด์ดักไว้ได้ด้วยครับสวยงาม โอ้เมสซี่ขึ้นมาครับต้องประกบสอง เจอกับเมสซี่นี่ต้องเอาให้อยู่ครับ โอ้งัดมาอย่างนี้ล้มโอ้ยิงโอ้เรียบร้อยครับโซเลส โอ้โหแบบนี้เลยครับ เกมนี้หลุยส์โซเลสยิงประตูขึ้นนำให้แล้วครับโอ้เป็นสามประตูต่อสองครับ
After eighty-five minutes
จังหวะนี้ไปประกบเมสซี่ไม่ดีครับ
number nine,
ดูครับแล้ว
Luis Suarez.
โซเลสเห็นแล้ววิ่งรอเลยครับจังหวะนี้ เมสซี่โยนมาให้โอ้โหเสียตำแหน่งไปแล้วครับ แล้วก็ยิงโล่งๆครับเรียบร้อยครับสามประตูต่อสองครับ นาทีที่แปดสิบห้าครับ กิเบโตจะไปเองครับบาร์เซโลน่าตั้ง defense แล้วครับตั้งรับแล้วครับ เปิดขึ้นมาที่เมสซี่ หยุดไม่ผ่านตูเนส แต่ว่าตูเนสก็ไปช้าครับ อาเวส โอ้ยให้มาอย่างนี้หมูได้ เร็วทีครับ เจโก้โอ้ไปตัดสินใจให้ยากไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ โอ้ไม่แข็งเลยครับเมสซี่ อาเวส แต่ยกหลอกยังได้ครับ ตูเนส ต้องรีบแล้วครับ ให้มาจังหวะนี้สวยมากครับวิ่งขึ้นมา ดึงบอลล้ออยู่ โอ้ยังไม่ดีครับจังหวะนี้ทำไม่ดีทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ แต่ว่าไปแย่งได้แล้วอย่างนี้หลบไม่ยิงก็เมื่อสักครู่ โอ้โหไปอย่างนี้โอกาสริบหรี่แล้วครับบุรีรัมย์ เนย์ม่าร์มาจังหวะนี้ ไปสไลด์แต่ว่าไม่ฝ่าครับคืนมา โอกาสสุดท้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคืนมาครับธีรทร ธีรทร ยิงเองครับเรียบร้อยครับตีเสมอโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธีรทรบุญมาทันครับยิงอย่างนี้โอ้โหกองเชียร์นี่กระโดดเลยครับ โอ้โหนาทีสุดท้ายเลยของการทดเวลานี่ครับโอ้โหชี้นี่ไม่สะใจครับลูกนี้ ต้องบอกว่าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวครับดูครับไป จะหมดเวลาแล้วครับแต่ว่ามาได้ครับ โอ้แล้วเข้าข้อครับตัวนี้ต้องบอกว่าเต็มข้อครับของธีรทรดูครับวิ่งหลอกครับไม่มีใครเข้าครับนี่โอ้โหแล้วเปิดช่องเลยครับยิงอย่างนี้โอ้โหหมดสิทธิ์แล้วครับบาโว บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตีเสมอบาร์เซโลน่าได้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเกมนี้ สามสาม ครับเป็นสกอร์ที่แฟนบอลบุรีรัมย์นี่ ครับเสมอกันไปครับสามต่อสามครับเกมนี้ โอ้กระดาษปีเก้ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเสมอกับบาร์เซโลน่าไปสามต่อสามครับก็แมตช์นี้ไม่มีต่อเวลาครับผมขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามชมแล้วก็แนะนำคู่นี้มานะครับ
Refrain from parking outside this stadium.
วันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอ้มีการเจ็บคอด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Keng Pc Gamer ครับขอให้สนุกกับการชมแมตช์ฝึกพากย์ไทยบรรยายไทยของ Keng Pc Gamer นะครับผมขอบคุณมากนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ